สวัสดีครับวันนี้มาพบเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนครับวันนี้ผมจะพามาพบกับ Athlete นะครับขับสองสีดำนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นี่แต่งแบบ แบบโหดมากๆนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ตกแต่งนะครับเป็นของ HAMMER นะครับแล้วก็ อะไหล่ไม่ว่าจะเป็นล้อยางนะครับ ชายบันได กันชน roll bar ต่างๆนะครับทุกอย่างแปลงร่างเป็นแบบออฟโรดหมดจัดเต็มนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกันว่าคันนี้ทำอะไรลงไปบ้างนะครับแล้วก็ออกมาจะเป็นแบบไหนสวยขนาดไหนดุหรือเปล่านะครับมาครับผมมานะครับ สำหรับคันนี้ครับจะเป็น ไทรทัน Athlete นะครับขับสองสีดำนะครับราคาค่าตัวของคันนี้นะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมสำหรับคันนี้ที่เราตกแต่งลงไปนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับ ติดตั้งสกู๊ปฝากระโปรงนะครับตัวนี้จะเป็นสกู๊ปแบบ two-tone นะครับ two-tone ในที่นี้ก็คือ ฝั่งหนึ่งจะเป็นสีดำเงานะครับอีกตรงกลางนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับผมจะตัด two-tone นะครับนะฮะนี่ครับ ติดตั้งสกู๊ปแล้วนะครับโลโก้ไทรทันก็ไม่ต้องติดนะครับเพราะว่าแค่สกู๊ปอย่างเดียวก็เอาอยู่ครับหล่อแน่นอนนะครับ แล้วเรามาดูอุปกรณ์ตกแต่งชิ้นอื่นๆนะครับด้านหน้านะครับครอบไฟ ทุกอย่างก็ยังคงติดตั้งให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับครอบไฟหน้าดำเงานะครับครอบไฟตัดหมอกดำเงานะครับ Athlete เนี่ยชุดกันชนกระจังหน้าต่างๆนะครับมันจะเป็นดำเงาอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับสิ่งที่ตกแต่งเพิ่มขึ้นไปในด้านหน้าเนี่ยก็จะมีแค่สกู๊ปครอบไฟนะครับแล้วก็ครอบตัดหมอกนะฮะ มาครับ ด้านข้างนะครับต้องบอกว่าคันนี้สุดจริงๆนะครับด้านข้างนะครับซุ้มล้อนะครับตัวนี้เป็นงานแท้นะครับ ซุ้มล้อศูนย์นะครับผมด้านหน้าแยกสองชิ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นกึ่งด้านกึ่งเงานะครับสีมันจะไม่ไม่เงานะครับแล้วก็จะไม่ด้านแบบแห้งๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้าแบบแยกนะครับ พระเอกของเรานะครับ ล้อนะครับจะเป็นงานของ HAMMER นะครับตัวนี้ขนาดสิบหกนะครับสิบหกนิ้ว ตัวนี้จะเป็น HAMMER สามนะครับสีดำนะครับมาพร้อมกับยาง บี เอฟ นะครับขนาดยางตัวนี้ก็จะเป็นสองหกห้านะครับเจ็ดสิบนะครับ อาร์ สิบหก นะครับสำหรับ ไซส์ยางแบบนี้นะครับ กับล้อชุดนี้นะครับวงเลี้ยวไม่ติดซุ้มนะครับไม่ติดซุ้มนะครับใช้งานได้ปกติไม่ต้องยกนะครับไม่ต้องยกนะครับสำหรับสเปคยางตัวนี้นะครับไม่ต้องยกเลยนะครับ ราวหลังคาครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อจะเป็นราวหลังคาแบบตรงรุ่นนะครับ ก็คือติดตั้งลงบนน็อตบนหลังคานะครับเราไม่ได้เจาะในส่วนของหลังคานะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับ มันจะมีรูสำหรับยึดน็อตตรงนี้นะครับกับด้านหลังนะครับ ติดตั้งกับราวหลังคาตรงนี้ได้พอดีนะครับโดยที่ไม่ต้องเจาะเลยนะครับ ไฮไลท์อีกหนึ่งจุดครับ บันไดข้างครับ ตัวนี้จะเป็นงานของ HAMMER นะครับจะเป็น HAMMER Shadow นะครับ สวยลงตัวนะครับต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับแล้วก็ติดออกมาแล้วนะครับลงตัวแบบสุดๆนะครับ ราวหลังคาตรงรุ่นใช้งานได้จริงนะครับยึดแหลกผูกอะไรต่างๆด้านบนได้เลยนะครับแล้วก็ ชายบันไดนะครับจะเป็นงานของ HAMMER Shadow นะครับยังไม่จบแค่นี้ครับ ด้านหลังครับ ติดตั้ง roll bar เหล็ก HAMMER แขนยาวนะครับ สำหรับ roll bar เหล็ก HAMMER ตัวนี้นะครับตรงกลางนะครับจะมีไฟเบรกแล้วก็ไฟถอยนะครับให้ลูกค้าด้วยด้านบนนะครับ ตรงกลางจะเป็นไฟเบรกนะครับที่เป็นเส้นยาวๆนะครับตรงกลางเป็นไฟเบรกส่วนด้านข้างทั้งสองข้างนะครับจะมีไฟถอยให้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งจุดครับ สำหรับคันนี้ ใส่ roll bar เหล็กแล้วใส่บันไดข้างเหล็กแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขาดกันชนหลังเหล็กไม่ได้แน่นอนนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับลูกค้าเลือกกันชนหลังเหล็กเป็นงานของ Outlander นะครับเพราะว่าลูกค้าชอบในส่วนของดีไซน์นะครับ เพราะว่าด้านตัว Outlander นะครับมันจะมีแขนโอบด้านข้างนะครับตัวนี้มาพร้อมกับหัวบอลนะครับ แล้วก็ ห่วงแดงทั้งสองข้างนะครับ ด้านข้างทั้งสองข้างข้างๆห่วงแดงตัวนี้นะครับจะมีไฟถอยให้ลูกค้าด้วยนะครับ ไฟถอยตอนนี้มีสามที่แล้วนะครับกันชนนะครับ ตัวรถ แล้วก็ roll bar ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นทัศนวิสัยในการถอยนี่ไม่ต้องห่วงครับชัดเจนแน่นอน ครอบไฟท้ายครับตัวนี้ก็จะเป็นงานดำเงานะครับเราเลือกเป็นดำเงาให้ลูกค้านะครับเพราะว่ามันจะได้กลืนกับตัวรถนะครับมันจะทำให้รถดูมืด ทึบแล้วก็ดุขึ้นนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างครับดูมุมกว้างๆกันหน่อยฮะ ครอบถังน้ำมันครับ เบ้ามือนะครับ ทุกชิ้นเป็นดำเงาหมดเลยนะครับ นี่ครับ ต้องบอกว่าโหดมากนะครับคันนี้ นี่ครับ สวยงามลงตัวนะครับดุดันนะครับ แต่งออกมาแล้วนี่ ไม่แพ้ค่ายใดในในประเทศนี้แน่นอนนะครับสวยสุดๆครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันสักนิดนึงครับ ด้านใน Athlete ขับสองนะครับก็จะนี่ครับภายในก็จะเป็น two-tone ครับ หน้าจอสัมผัสนะครับแล้วก็ นี่ครับ มี multifunction ที่พวงมาลัยครับมีปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออกครับ ตัวนี้จะเป็น push start นะครับแล้วก็เบาะครับ คนขับจะเป็นปรับไฟฟ้ามาให้นะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Athlete คันนี้ครับ อันนี้คือสีดำนะครับ สีส้มสีขาวนะครับแต่งได้แบบนี้เหมือนกันหมดทุกสีนะครับตัวธรรมดานะครับอยากหล่อแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะฮะสำหรับคันนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะนำไปส่งที่จังหวัดลำพูนนะครับ ก็ สวยครับผมชอบมากคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราดูมุมกว้างๆอีกสักครั้งนะครับ หล่อมากครับเท่สุดๆดุดันมากคันนี้นะครับ โอเคครับผมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถยนต์มิตซูบิชินะครับ แต่งจัดเต็มแบบนี้จากโชว์รูมนะครับแต่งครบจบเลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ไลน์ของผมนะครับอยู่ที่ใต้คลิปนะครับยังไงก็ add ไลน์มาสอบถามแคมเปญได้นะครับยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับและสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็นำรถมาส่งมอบให้ลูกค้านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พี่เก่งกำลังอธิบายตัวรถนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่กำนันแล้วนะคะ <laughs>
เวลาจะเข้าที่แคบครับนะครับสามารถเลื่อนดูกล้องได้นะครับพอเรากดปุ๊บนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวามือจะเป็นกล้องหน้านะครับฝั่งซ้ายมือจะเป็นกล้องรอบคัน ลองหักพวงมาลัยดู
เอาเข้าแน่ไหนล่ะ
กดมีเส้นกะระยะ
อ๋อเดิมเดิม
นี่นะคะ
ของมันนั้นมันไม่มีเนาะ
ใช่ครับเราจะมีกล้องรอบคันให้
กำลังอธิบายตัวรถอยู่ค่ะ
ไม่ไม่กล้องมันให้ดักเวลา
นี่ก็จะเป็นพี่กำนันนะคะ
เดินทางอ่ะจะมีกล้อง อ่าถือว่า
อ๋อ ตัวนี้ไม่บันทึกครับ แต่ว่า